สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ Vlog Rock Vlog ของเรานั่นก็คือการทำแลบส่งนะคะ นั่นก็คือแลบที่ 7 Digital Input คือการกำหนดไฟ LED นี่ อันนี้เลย ไปชมกันค่ะ มาเริ่มที่แลบแรกกันเลย โจทย์ปัญหาท้ายการทดลองนะคะ นั่นก็คือ 1. กำหนดให้ต่อ LED 2 ดวงติดพร้อมกันกับสวิตช์1ตัว นั่นก็คือ นี่นะคะ นี่เราต่อได้แล้ว ค่ะนี่คือการต่อของเรานะคะ นี่เป็นการต่อวงจรของเราอาจจะผิดพลาดหรือยังไงก็ฝากติชมกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะข้อแรกผ่านไปแล้ว ข้อที่ 2 ก็คือ เมื่อกดปุ่มแล้วปล่อยให้ LED กระพริบ 2 ดวงพร้อมกันนะคะ แต่ของเรามันก็เหมือนจะ ไปลองรันโค้ดกันดีกว่าว่ามันจะถูกกันหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆค่ะ ข้อที่ 2 ผ่านไปกันแล้วนะคะ ต่อไปไปข้อที่ 3 กันเลย ก็คือกดปุ่มอีกครั้งให้ LED ค่อยๆ ดับ และค่อยๆ สว่างทั้ง 2 ดวงพร้อมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะถูกกันหรือเปล่า ทุกคนค่ะ วันนี้แลบของเราจบลงแล้วขอ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะสำหรับ Vlog ของเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ